สุขสันต์วันเกิดครับ คุณภรรยา คุณอัชราพรสายเบาะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดเพิ่น วันที่ สิบสอง สิงไอกันยายนเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นวันคล้ายวันเกิด เมียผู้ขา Seela Pimvong กะอำนวยอวยพรให้ขอขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเคราะห์เข็ญเวรร้ายอย่าได้มาย่ำมากลายเนาะ ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ขอให้เป็นที่พึ่งของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เลยสิร้องเพลง ฉลองวันเกิดให้เพิ่น เพลงนั้นก็คือ คนที่รอคอยครับผม ได้มาพบเธอ จึงรู้ว่าเจอคำตอบ เปิดใจได้เลยว่าชอบ ตั้งแต่วันแรกพบกัน เคยอยู่คนเดียว ขับเคี่ยวชีวิตสู้งาน คำถามทำเพื่อใครกัน วันนี้สวรรค์ให้เธอเฉลย ดังคนคุ้นเคย ใช่เลยที่ใจเฝ้าคอย เธอเป็นเหมือนแสงหิ่งห้อย มาส่องใจพี่เฉยเมย ให้มองเห็นทาง มองห่างความเหงาคุ้นเคย ทางใจที่ใครผ่านเลย จะลงเอยถ้าเธอมาเริ่ม เติมความสุขลงในช่องว่าง ห้องนอนอ้างว้าง หากมีผู้มาช่วยเติม มีเธอเคียงคู่ เหมือนดูทีวีเครื่องเดิม ไม่ต้องปรับแสงเงาเพิ่ม ก็เติมสุขได้เสมอ ได้มาพบเธอ จึงรู้ว่าเจอคำตอบ ถ้าเธอเผยใจว่าชอบ คงสอบผ่านความละเมอ คนที่รอคอย อย่าให้หลุดลอยเมื่อเจอ ใจร้างรอช่างคือเธอ เสนอรักมาซ่อมแซ ม หวังว่า ศรีภรรยาได้ฟังเพลงนี้กะคงสิมีความสุขเนาะในวันคล้ายวันเกิด ขอบคุณมากนักมากๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่แวะรับฟังครับผมขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ